ครับ สวัสดีพี่น้องชาววาวสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เขามารับชมคลิปนะครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวหนุ่มช่องลงท่งวาไรตี้พาพี่น้องมาเอาว่าวจุฬาลงจอดอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 22 ธันวาคม 2565 นะครับผม เป็นจุฬาลายธงชาติครับพี่น้องจุฬาลายไทยนะครับผมสิเป็นยังไง พาพี่น้องไปเบิ่งเลยนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ลมบนก็ยังแห้งอยู่นะครับ หมอกกระไรครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เช้านี้เดี๋ยว เอาลงเลยก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องเบิ่ง งานว่าวนะครับ ครับพี่น้องก็เหลืออีกบ่หลายนะครับเหลืออีกประมาณ60 เมตรนะครับ60-70 เมตรนะครับ ลมบนก็ยังดีอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่านะครับ ลมบนก็ยังจวดดีอยู่นะครับ จังสี่ละนะครับพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮาครับผมการละเล่นตามฤดูกาลนะครับ คันบ่สืบสานมันก็สาบสูญครับพี่น้อง ตอนนี้ หมดบ้านก็มีแต่บ่าวหนุ่มนะครับผมพาเด็กน้อยเล่นนะครับ บ่แม่นพาเด็กน้อยเล่นอย่างเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวสิหัดให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดว่าวน้ำนะครับ อนุรักษ์สืบสานไว้ครับพี่น้อง อาการว่าวกะค่อนข้างนิ่งนะครับพี่น้อง นิ่งดีอยู่นะครับผม ขอบคุณตากล้องนะครับผมขอบคุณตากล้องส่วนตัวครับมื้อนี้ จับเข้าว่าท่านทำครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องตัวนี้เป็น ว่าวจุฬาขนาด150เซนนะครับ ไทยครับ ไม้สนูขาด ตอน ขอนแจ้งนะครับผมประมาณ ตี 5นะครับ ครับตัวนี้แบ่งให้น้องให้นุ่งทางขอนแก่นเพิ่นไปเล่นนะครับ ครับผม ไทยว่าวให้เพิ่นเบิ่ง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มก็เอาว่าวจุฬาลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ จะได้ก็ขอให้พี่น้องนะครับผม กดติดตามครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลัง แห่งอกแห่งใจครับพี่น้องในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องลงท่งวาไรตี้ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ